Android Auto Thailand สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาดูรีวิวการติดตั้งจอ Android นะคะ กับรถ BMW x25 นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นขนาดจอ 12.3 นิ้วเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ตัวนี้เป็น BM X3 นะคะ แรม 4 ROM 64 กิกค่ะ ตัวนี้ลูกค้าก็ติดจอพร้อมกล้องถอยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกล้องถอยกันนะคะ ตัวนี้ค่ะ กล้องถอยก็คมชัดมากเลยนะคะ องศาก็กว้างมากค่ะ หมุนตามพวงมาลัยด้วยนะคะ ตัวนี้เซ็นเซอร์ตรงที่เดิมนะคะ สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะ หมุนตามพวงมาลัยได้ด้วยค่ะนี่ค่ะ ทำให้เรากะระยะได้ง่ายขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวจะกลับนะคะ โอเคค่ะ ภาพตัดนะคะ ตัวนี้ก็จะมี iDrive ด้วยนะคะ สามารถใช้งานได้นะคะ หมุนได้ค่ะ นี่ค่ะ iDrive เพิ่มเติมนะคะ หมุนใช้งานได้ค่ะ แล้วก็จอ Android นะคะ เราก็แชร์ Hotspot ให้จอค่ะ แอปต่างๆนะคะ ที่ทางร้านดาวน์โหลดให้คุณลูกค้านะคะ ก็จะมี YouTube Van นะคะ YouTube ไม่มีโฆษณาค่ะ control พวงมาลัยนะคะ ได้เหมือนเดิมค่ะ นะคะ แล้วก็รองรับการแบ่ง 2 จอด้วยนะคะ แบ่ง 2 จอก็คือเราสามารถใช้งาน Google Map นะคะ ไปพร้อมกับการดู YouTube โดยไม่มีโฆษณาก็ได้นะคะ นี่ค่ะ สามารถดู 2 แอปพร้อมกันได้เลยค่ะ ให้เหลือแอปเดียวได้นะคะ แล้วก็รองรับการสั่งงานด้วยเสียงด้วยนะคะ เราสามารถพูดได้นะคะ ว่าเราต้องการไปตำแหน่งไหน CDC นี่ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะนำทางไปที่ CDC แล้วค่ะ ประมวลผลเร็วมากเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ GPS ก็นำทางนะคะ
ซอยตะวันออกไปยังซอยงามวงศ์วาน 47 แยก 1 แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยงามวงศ์วาน 47 แยก 1
เราสามารถพักจอได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูแอปถัดไปกันนะคะ ก็มีวิทยุไทยแลนด์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นวิทยุแบบออนไลน์นะคะ แต่ระบบเดิมนะคะที่เป็นแบบ ออฟไลน์นะคะ ระบบเดิมสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัว FWIP TV นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแอปดูทีวีออนไลน์ค่ะ ช่องฟรีทีวี3579นะคะ สามารถดูผ่านแอปนี้นะคะ เพียงแค่เรากดทดลองฟรี ก็สามารถใช้งานได้แบบยาวๆแล้วค่ะ กดทดลองฟรีนะคะ ถ้าลูกค้ามีบัญชีก็ล็อกอินเข้าไปได้ค่ะ ช่อง 3 HD นะคะ คมชัดมากค่ะ เปลี่ยนช่องได้นะคะ แบ็กกลับนะคะ ช่อง 7 HD ค่ะ นี่ค่ะ โอเค แล้วก็รองรับแอป Netflix ด้วยนะคะ Netflix ลูกค้าก็ต้องมีบัญชีเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ สามารถรับชมได้แบบยาวๆเลยค่ะ มีบัญชีก็ sign in เข้าไปได้เลยค่ะ แอป Netflix นะคะ ดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมผ่าน Play Store นะคะ เพียงแค่ใส่ Gmail เข้าไปนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปต่างๆได้แล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้ปรับ Equalizer ได้หลายแบบนะคะ ตรงนี้ค่ะ เราเลือกแบบที่เราต้องการได้เลยนะคะ โอเค แอป Sygic จะเป็น Google Map แบบออฟไลน์ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็สามารถใช้งาน Map ได้ผ่านแอป Sygic เลยนะคะ ตัวนี้ก็อยู่ที่งามวงศ์วานซอย 47 ค่ะ ระบบเดิมใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจติดตั้งจอ Android นะคะ กับรถ BM หรือว่าจะเป็น Benz นะคะ รถรุ่นไหนก็แล้วแต่นะคะ สนใจติดตั้งสามารถแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line ID นะคะ @CarCamKorea ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ